ใส่อ่ะ
อืม
แล้วก็หาอะไรก็ได้ที่เป็นตะข่ายมา
โอ้ งั้นเลยแหละ
เออ
ไม่ได้ไหม
โอ้ยคันหัว ตัดผมไปอาทิตย์ก่อน ยาวอาทิตย์นี้
ใส่ได้พี่
สวย
พี่นี่ต้องไปไอเนี่ยอรัญญประเทศอ่ะมันมีของเก่ามีเสื้อผ้ามีรองเท้า มีพวกเนี้ย
ว้าว
เออพีทน่าจะชอบ
ว้าว
พีทน่าจะชอบคน <laughs> ใช่ไหม คือแบบบางคนนะเขาเอาความชอบนะ ไปคัดแบบเสื้อผ้ากับรองเท้ามือสองดีๆอ่ะเอามาขายอ่ะเอามาอัปเกรดอ่ะ เคยไปไหม มันอยู่สระแก้วอ่ะเคยไปไหม ไม่งั้นต้องชวนแม่ไปเทพปานี
ที่ผมเคยไปอยู่ แต่ผมไม่เคยไป ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยมั้ง
ไม่ไม่เนี่ยต้องไปเทพปานี ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านอ่ะ ที่เขารับซื้อเศษเหล็กอ่ะ มีหมดเลยโต๊ะเก้าอี้ตู้พัดลมทีวี ไม่ใช่มันเป็นของเก่าที่เขาช่างขายอ่ะ ใช่เมื่อก่อนยายมิ่งอ่ะก็ไปบ่อย
หมายความว่ายังไม่ชอบ
เออยายมิ่งมักไป
นี่ไอ้คุณดู คิดอยู่ว่าจะเอาไว้อันนี้
พี่สอนนั่งเครื่องมานะวันเนี้ย
ใช่
มาคนเดียว
โคตรเจ๋งอ่ะพี่ซอน
อืม
มาคนเดียวแบบเฟี้ยวๆ
ไอพี่กูใส่ได้แล้วสองอัน
นี่ไง เอาถุงใส่ตะกร้า
เสร็จแล้วยังคุณ
ใส่ได้ ต้องหาอะไรใส่ดีเหรอ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย พีท
คุณ
หยอดกาวลงไปนิดนึงดิ
ไอ้คุณตัวน้ำขึ้น ตัวกระจายขึ้น
เออ
กระจายขึ้นตัวนี้กระจายขึ้น
ใจคืออะไรก็ไม่รู้นะ
สายอู้มันยาวไปนู่นหนู
นี่ตรงนี้ก็มีอะไรนี่ มอง
มีแต่ส่วนมากตัวนี้มันจะเป็นท่อยาง
คุณ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ดูดิ
เราไม่ใช้แล้วเหรอเนี่ยแม่ อยู่ในน้องเลยตอนหนึ่งน้อง เจ้าตอน
ไม่หิวข้าวเหรอ
หิวอยู่
อยู่แต่ตอนนี้ต้องไปล้างมือก่อน
ใช่
ไม่งั้นไปเซเว่นไม่ได้
โอ้ถือเสื้อพีทลูก
เสื้อพี่แม่มันแต่มันไม่เปื้อนไงมันออกมา
ฮะ เฮ้ย
อะไร
จะถูกแขนเขา
ไม่โดน
เมื่อกี้มันผ่านไปนิดเดียวเอง
เราประดิษฐ์อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เรียกอะไรวะ
ตัวนำไฟฟ้ามั้ง
เออใช่ที่เขาล้ออยู่ตรงนั้นปะ
ว่าใช่ แต่มันอันใหญ่กว่านี้
ดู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 
ดุด
ทำไมมันใส่อะไรนี้ไม่ได้โอ้
เอ๊ะขาดอะไรวะเนี่ย ขาดอะไรเนี่ยอันโคตรใหญ่
เนี่ย อันไหนเลือกมาแล้วอันไหนไม่เล่นเอาใส่ตะกร้าเนี้ย เอา
เย้
อ้วนกล่องนั้นน่ะอย่าลืมเก็บใส่ตะกร้านี้เอาไว้ข้างในเด้อ รถแล่นผ่านมาได้ลูก
เขาต้องการปรับแต่งอะไรได้
ยำตำตีบีบียำมันบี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 
ไม่ได้
เอ้ย
ไม่ได้แดกกู
มันกุมลีปากแตก
นี่คือไปแดกเซโร่
เอ๊ะไอ้คุณ สะบัดมือ
อืม เฮ้ยดูนี่
วี ฮะ
ดูนี่ดูดิ
เอาไป
มันใส่ได้ไหม
ถ้าเกิดใส่ได้อะ
พูดดี
น้องคุณทำว่าวเหรอ
ไม่ทำไปดิ
เอา
นี่
นี่เหล็กมันใส่ได้ปะ
มึงก็หาในนี้ดิมีเหล็กที่มันสวมได้เยอะเลย เออ
แต่มันไม่มีเหล็กอะไรกูจะ
เฮ้ยคุณ
ฮะ
นี่เนี่ย ดาบ lightsaber จิ๋วดาบ lightsaber จิ๋ว
เอามานี่ดิ
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เยโด
ถ่ายรูปมือให้แม่ดูไหมพีท ไอ้ไก่
คุณตัวสองเราดินี่อันนี้ตัวสองเราดิ
ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ได้
ดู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 
สวย